E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ และเมื่อกี้คือ Miracle นะคะ เราต้องบอกกันก่อนว่า พอมีคนขอเอ๊ะแน่นอนนะคะอ่ะเอ๊ะก็เลยไปอยู่ที่อันดับที่หนึ่งใน Playlist of the Week กันไปเลยถูกไหม
ครับผม
นะครับก็เป็นการร้องร่วมกันทำงานร่วมกันของนูนิวกับคุณแทนลิปตานะคะ แล้วมาต่อกันที่รักไม่รู้ตัวมูเตลูและปิดท้ายที่ Miracle นะคะสี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบ นาที วันนี้ถามว่ามีอะไร วันนี้อ้อมมีสินเชื่อดีๆ เหมาะสำหรับชาวออฟฟิศมาฝากกันค่ะคุณผู้ฟัง มาจากไหน มาจาก ยู โอ บี ยู โอ บี มาแนะนำเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ฟัง เพียงแค่คุณมีเล่มทะเบียนรถยนต์ที่ปลอดพลาปลอดพลาเลยล่ะ ปลอดภาระนะคะ ถ้าคุณมีอยู่ในมือแล้วแล้วก็คุณสามารถเปลี่ยนเล่มทะเบียนรถยนต์ที่ปลอดภาระที่อ้อมว่าเนี่ยให้เป็นเงินสดได้ง่ายๆ กับสินเชื่อทะเบียนรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash ได้วงเงินสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องโอนเล่มนะคะ แถมดอกเบี้ยต่ำสุดเริ่มต้นแค่เพียง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนกันยาวๆ พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินก้อนได้ทันที เล่มมาเงินไป รถยังอยู่ และตอนนี้นะคะ เมื่อสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ เลือกผ่อนชำระได้ตั้งแต่ สี่สิบแปด เดือนขึ้นไป และได้รับการอนุมัติคุณก็รับฟรีไปเลยนะคะ มีอยู่สองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง Apple Watch เอส อี รุ่น จี พี เอส มูลค่า เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อมียอดอนุมัติสินเชื่ออยู่ที่ หกแสน บาท หรือกระเป๋าเดินทางคาจิโอนี่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว มูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อมียอดอนุมัติสินเชื่อตั้งแต่ สามแสนห้าหมื่น ไปจนถึง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สำหรับ สองร้อย ท่านแรกเท่านั้นค่ะ หรือโทรไปได้เลยนะคะที่ ศูนย์สอง ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าเก้าเก้า อีกหนึ่งครั้งค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าเก้าเก้า ทุกวันไม่มีวันหยุดได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะอ่ะแต่อย่างที่บอกนะคะ เล่มทะเบียนรถยนต์ที่ว่าจะต้องปลอดภาระค่ะคุณผู้ฟัง อันนี้ฝากเอาไว้ตรงนี้ด้วย ชั่วโมงที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการกินก๋วยเตี๋ยวถูกไหม
ครับผม
ว่า โดยปกติแล้ว คุณเป็นคนเวลาปรุง คุณใส่น้ำตาลหรือไม่ถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับ
บางท่านบอกว่า <coughs> ไม่ใส่อะไรทั้งนั้น ไม่ปรุงอะไรเลย ร้านให้มาอย่างไร กินอย่างนั้น เพราะรู้สึกว่าเป็นคนปรุงเองแล้วไม่อร่อย
อืม
ก็จะมีคนอีกประเภท ปรุงไปเรื่อยๆ ปรุงไม่เคยจบ เพราะรู้สึกว่ายังไม่ได้ที่
ใช่ปรุงเท่าไรก็ไม่ถูกปากสัก
คือร้านนี้เราไม่คุ้น
อืม
คุณผู้ฟังก๋วยเตี๋ยวแต่ละร้านมันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
และสูตรที่เราอยากจะปรุงอ่ะ สมมุติเรามีสูตรในใจ
อืม
เอ่อ พริกสอง น้ำตาลครึ่ง
อืม
น้ำส้มหนึ่ง
อืม
แต่ละร้านพริกมันก็ไม่เท่ากัน
ถูกต้อง น้ำส้มก็รสไม่ตรงกัน
ด้วยละหนึ่งแล้วนะ
อืม
น้ำตาลน่ะใกล้เคียงสุด
ใช่
และน้ำซุปของแต่ละร้าน
อือ ๆรสก็ไม่เท่ากัน
ก็ไม่ได้เท่ากัน
ใช่
แต่บางทีเราก็ใช้สูตรอย่างนี้ตายตัวเพื่อมันจะกลบรสชาติอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วแต่คนว่ามีสูตรไหนถูกไหม
ถูกครับ
ซึ่งมีคุณผู้ฟัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่เติมน้ำตาลเวลาปรุงก๋วยเตี๋ยว
อืม ครับ
เลิศมากเรายอมรับเพราะเราคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ
ต้อง
ที่ต้องหยอดน้ำตาลลงไปข้างนอกอ้านก็เป็นคืออย่างน้อยต้องใส่นิดนึง จะใส่เสี้ยวช้อนหรือจะใส่ครึ่งช้อนก็ได้เพราะมีความรู้สึกพอมันใส่แค่พริกกับน้ำพริกกับน้ำส้มอ่ะมันมีความไม่เชื่อมต่อ
อืม เป็นตัวประสาน
นะมันมีความรู้สึกว่าน้ำตาลประสานอะไรบางอย่างใช่ไหม
ครับ
พอมันขาดไปมันดูแห้งๆร่วนๆ
อืม
อันนี้คือความรู้สึกของเราที่คิดไปเอง
ครับ ใช่ ๆ
ถามว่าเวลากินกาแฟเติมน้ำตาลไหมไม่กินขมปัดไม่เห็นต้องเชื่อมเลย
อืม
เนี่ยบางคนบางคนถึงคิดว่าเฮ้ยเป็นคนกินกาแฟไม่เติมน้ำตาลไม่ต้องห่วงหรอกไม่ได้เป็นคนกินหวานแต่ตอนเติมก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อื้อฮือ
ใส่ไม่คิดเลยนะ
แต่ของคาวจะเป็นของหวาน
ใช่ไหม
อืม
ใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นของเขาให้หวานฉ่ำแต่ในขณะที่ไปกินกาแฟของขม
อืม ๆ ครับ อืม
ไม่ขมต้องขมต่อว่ะ
อืม
ช็อกโกแลตกินก็กินดาร์กช็อกโกแลต
อา ใช่ ถูก ๆ
กินดาร์กช็อกโกแลตกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาล
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องห่วงปรุงฟาดหรือจริงๆแล้วที่คนประเภทนั้นคือคนประเภทเราสองคนด้วย
อืม
กินกาแฟไม่ใส่น้ำตาล
ครับ
แล้วก็กินช็อกโกแลตก็กินดาร์ก
ครับ
เพียงเพราะว่าจะตุนเอาไว้ไปเติมในก๋วยเตี๋ยว เป็นไปได้ไหมเอาไปไว้ตุนเติมก๋วยเตี๋ยวให้สิทธิ์เต็มที่
อ๋อ
ซึ่งนะคะคุณผู้ฟังจำนวนหนึ่งก็ตอบมาว่าเติมแต่มีปริมาณที่ตัวเองเติมไม่เกินช้อนบ้างมันคงแค่สองช้อนบ้างแล้วคุณรู้ไหมอะไรที่ทำให้เราใส่น้ำตาลอันนั้นความชอบส่วนตัวก็มีผล
ครับ อืม
รสชาติที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ถูกครับ
การชอบรสชาติวิจารณ์กันไม่ได้มันคือความชอบส่วนตัวป่ะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้เราเข้าไปหากันนะ
ครับ
น้ำตาลเนี่ยมันพอมันใส่ไปอ่ะ
อืม
มันจะไปกระตุ้นใช่ไหมพี่กบ
ใช่ครับ
โดปามีน
ใช่ โดปามีนในร่างกาย
โดปามีนคืออะไรโดปามีนคือฮอร์โมนที่เป็นสารความสุข
สารความสุข ใช่
พอกินอ่ะมันก็เหมือนคนกินขนมหวานอ่ะ <coughs> เครียดก็ถึงไปกินขนมหวาน
อืมก็แฮปปีมีความสุข ใช่
ถูกไหมอะไรหวานๆแล้วพอรู้สึกอารมณ์เสียๆ
ถูกครับ อืม
กินน้ำหวานสักนิดจะรู้สึกดีขึ้น
ใช่ครับ
บริโภคน้ำตาลแล้วค่ะแต่ครั้นจะไปเอามือป้ายน้ำตาลแล้วดูดนิ้ว
อืม
มันก็ดู
กะไรอยู่
ทื่อไปนิด
ครับ ๆ
มันก็ต้องหาอะไรกินที่มีรสหวานไหมเพราะพอมันกินอย่างนั้นไปปุ๊บมันจะรู้สึกอยากกินอยากกินไปอีกถูกไหมคะ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังบางครั้งมันทำชูรสให้เรารู้สึกอร่อย หรือเปล่า
ใช่
แค่นั้นเองนะคะ ก็ลดลดหน่อยก็ดีค่ะ มันไม่ใช่เรื่องแค่น้ำตาลแพงนะคะ
ใช่ อือฮึ
แต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพ
ถูกครับ
เขาก็มีจำนวนจำกัดกันอยู่นะคะ ว่าจริง ๆ แล้วในหนึ่งคนพอชั่นที่ควรกินได้น้ำตาลต่อวันมันเท่าไหร่
วันหนึ่งอืม ใช่ครับ
และบางทีสิ่งที่น้ำตาลมันซ่อนอยู่อะอยู่ในเบเกอรี่อยู่ในอะไรสารพัดที่เราไม่ได้เห็นจะๆคือเราอาจจะบอกว่าถ้าเรากินกาแฟเราไม่ได้ใส่
ใช่ครับ ใช่ ๆ ๆ อืม
มันไปอยู่ในก๋วยเตี๋ยวนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราไปอาหารตามสั่ง
อืม
ถามว่าเขาโรยน้ำตาลไหม
ใส่
เขาต้องใส่อยู่แล้วนิดๆ
อืม
แล้วซื้อกับข้าวมาเขาก็ใส่ไหมใส่อยู่แล้วในปริมาณที่เราเองก็ไม่รู้
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีมันแทรกเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว พูดได้ทั้งหมดแหละค่ะคุณผู้ฟัง
รู้ แต่ทำไม่ได้
ถามชีวิตตัวเองดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อไหร่น้ำตาลลงเมื่อนั้น
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น
อังคารคลุมโปงนะคะ เจอกันทุกวันอังคารค่ะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าความน่าอื่นๆ ความน่ากลัว ความน่าแบบเงอะอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงติดตามได้นะคะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำ น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง ตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวค่ะ
อังคารคลุมโปง X